กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา กฎกติกาการเล่นฟุตบอล หนึ่ง สนาม เป็นสนามหญ้าธรรมชาติหรือหญ้าเทียมก็ได้ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีความยาวของเส้นข้างต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู ตัวอย่างของสนามฟุตบอลและรายละเอียดต่างต่างของสนาม
กติกาฟุตบอลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูสนามแข่งขันกันนะครับ ขนาดสนามของสนามแข่งขันต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยใช้ความยาวของเส้นข้างนะครับ ต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู ความยาวต่ำสุดนะครับคือ เก้าสิบห้า เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลานะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ หลานะครับ ความกว้างนะครับ ต่ำสุดนะครับ สี่สิบห้า เมตร หรือ ห้าสิบ หลา สูงสุด เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลานะครับ เขตของประตูนะครับ เขตประตูจะทำไว้ตรงท้ายของสนามนะครับ แต่ละด้านคือจากขอบเส้นประตูด้านใดด้านหนึ่งนะครับ วัดออกไปตามแนวเส้นประตูแต่ละด้าน ด้านละ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ หรือ หก หลา และทำเส้นเป็นแนวตั้งฉากกับเส้นประตูข้างในสนามนะครับ เป็นระยะ ห้าจุดห้า เมตร หรือ หก หลานะครับ เส้นทั้งสองเส้นนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกันเป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียว เขียนขนานกับเส้นประตู พื้นที่ภายในเขตเส้นเหล่านี้ เส้นจะเป็นประตูล้อมรอบนะครับ เรียกว่าเขตประตูนั่นเอง เขตโทษ เขตโทษจะทำไว้ส่วนท้ายของสนามแต่ละด้านดังนี้ จากขอบเสาประตูด้านในแต่ละข้าง วัดออกไปตามแนวเส้นประตูด้านละ สิบหกจุดห้า เมตร เส้นทั้งสองนี้จะเชื่อมต่อด้วยเส้นหนึ่งที่ขนานกับเส้นประตู พื้นที่ภายในเขตเส้นเหล่านี้นะครับ และเส้นประตูล้อมรอบเรียกว่าเขตโทษ ภายในเขตโทษแต่ละด้านทำจุดโทษ โดยห่างจากจุดกึ่งกลางระหว่างเสาประตูเป็นระยะ สิบเอ็ด เมตร หรือ สิบสอง หลานะครับ และทำส่วนโค้งเขียนไว้ด้านนอกเขตโทษ โดยรัศมีที่ห่างจากจุดโทษแต่ละด้านนะครับ เป็นระยะ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ หรือ สิบ หลานั่นเอง ในส่วนของส่วนโค้งมุมสนาม จากเสาธงมุมสนามแต่ละด้านให้เขียนเป็น หนึ่ง ส่วนสี่ ของส่วนโค้งนะครับ ไว้ด้านในสนาม โดยมีรัศมี หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่ง หลานะครับ ประตูนะครับ ตั้งฉากบนกึ่งกลางระหว่างเส้นประตูแต่ละด้าน ประกอบด้วยเสาสองต้น ที่ปักตั้งฉากไว้ และวัดห่างจากธงมุมสนามนะครับ เป็นระยะห่างเท่ากัน และมีความเชื่อมต่อในแนวนอนระหว่างทางเสาประตูนะครับ เจ็ดจุดสามสอง เมตร หรือ แปด หลานะครับ ระยะทางจากส่วนใต้คานนะครับ ถึงพื้นนะครับ สองจุดสี่สี่ เมตร หรือ แปด ฟุต เสาและคานประตูทั้งสองด้านต้องมีขนาดเท่ากัน และมีความกว้าง และความหนาไม่เกิน สิบสอง เซนติเมตร หรือ ห้า นิ้ว เส้นประตูต้องมีความกว้างเท่ากับเส้นของความกว้างของเสาและคานนะครับ อาจติดตะข่ายไว้ที่ประตูและพื้นสนามด้านหลังประตู โดยต้องแน่ใจว่าติดตั้งไว้อย่างเรียบร้อยเหมาะสม และต้องไม่รบกวนการเล่นของผู้รักษาประตูนะครับ เสาและคานต้องเป็นสีขาวเท่านั้น
งานวิชาพละศึกษา ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง สนามฟุตบอลกว้างกี่เมตร ยาวกี่เมตร สอง รัศมีวงกลมจุดกึ่งกลางของสนามบอลกว้างกี่เมตร สาม จุดโทษยาวกี่เมตร ให้ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม